ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna Classic ด้วยกัน นะ ก็จะมี XRP ด้วยจะได้จบเลยนะครับ จริงๆตอนแรกว่ากะจะแยกแล้ว แต่ว่า ส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็คิดว่า ไม่ต้องแยกหรอกนะครับ เนื้อหามันไม่ได้มีเยอะ พอที่จะแยก คลิปฝั่งของ XRP ออกไป นะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget และ Bitrue Bitget นะครับ ท่านใดอยากจะฝาก Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะ รวมถึง Bitrue ใครอยากจะฝาก XRP Bitget ด้วยนะ ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าร้อย นะครับ โดยเฉพาะช่วงกระทิงเยอะๆเนี่ย เขารับที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ราคาของ XRP ก็ยังไม่ได้แพง ต้องหาจังหวะกันเอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วใครอยากที่จะเก็บ ฝั่งของเหรียญต้นน้ำของ XRP เนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค เรามาถึงเรื่องของ หลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาถึงเรื่องของ Luna Classic ตอนนี้ก็ใกล้ระดับแนวต้านที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้าน Luna Classic นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นยอดการเผา เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ Bitcoin ขึ้นมาถึง เก้าหมื่นห้าพัน ราคาของ Terra Classic ก็ ก็ขึ้นมาด้วยนะครับ ที่ หกพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ ที่ศูนย์ สี่ตัว นะครับ เป็นระดับสูงสุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนา โดยพุ่งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับต่ำสุดในปีนี้นะครับ เขาบอกว่าแนวโน้มนี้อาจดำเนินต่อไปได้ เนื่องจากอัตราการเบิร์นของเครือข่าย เร่งขึ้นนะครับ ตามข้อมูลของ Luna Matrix เครือข่ายก็เบิร์นโทเค็นไปแล้วประมาณ สองร้อยห้าจุดสาม ล้านโทเค็น ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง Luna Classic ได้ burn ไปแล้วทั้งหมดนะครับ ทั้ง ตัวของส่วนกลางแล้วก็ตัว Binance ด้วยก็ประมาณ สี่ แสนแปดพันสองร้อย ล้านโทเค็นนะครับทำให้อุปทานหมุนเวียนเหลือประมาณ ห้าจุดสี่ห้า ล้านโทเค็นเท่านั้นเอง นะครับก็ถือว่า เป้าการ burn ออกมาได้ดีกว่าชิบะนะ นะครับเพราะว่าอุปทานมันไม่ได้มีถึงขนาดนั้น เราก็คาดว่าการ burn ทั้งหมดจะทะลุที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านโทเค็นในช่วงเดือนหน้านะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ราคาขยับแล้วล่ะผมคิดว่า บี ที ซี เนี่ยน่าจะทำการขึ้นต่อ นะ แต่ว่าในช่วง สองวัน ที่จะถึงนี้นะ ผมทำวันที่ยี่สิบแปดนะครับคลิปนี้ นะ สองวันคือยี่สิบเก้า สามสิบเมษายนเนี่ย ก็ระวังตัวหน่อยละกันนะครับในเรื่องของแนวโน้มโมเมนตัม ของตลาดเนี่ยอาจจะมีการ อาจจะมีการ ร่วงนะครับของราคานะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ย วาฬเขาจะปิด position ตอนช่วงปลายเดือนนะครับโดยเฉพาะช่วงเนี้ย นะครับ อ่าเขาจะปิด position เนี่ยทุกทุกครั้งเลยนะครับนับตั้งแต่กระทิงหลังจากเดือนมกราคมเราจะเห็นว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่สักวันสองวัน นะครับเราก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพาบิตคอยน์ลงไปเท่าไหร่ นะ ส่วนตัวผมผมคิดว่าบิตคอยน์เนี่ยไม่น่าจะโดนทุบเยอะ นะครับน่าจะลงมาสัก แปดหมื่น เนาะ แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่น หรืออาจจะ เจ็ดหมื่นสามพัน แปดหมื่นสามพัน ถึง เจ็ดหมื่นสามพัน ถึง แปดหมื่นสามพัน นะครับลงมาราคานี้แบบลากลง แต่ตัวที่จะโดนทุบหนักเนี่ย ผมยัง โฟกัสที่ Ethereum อยู่นะครับเพราะว่า Ethereum เนี่ย อ่ามันจะมีเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย ทั้งไอตัวของ เอ็ม เอ หรือ อี เอ็ม เอ ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่าเขาจะเคลียร์เป็นเส้นสุดท้ายละ นะครับคือจะต้องมีการกดลง ต่ำกว่าเส้นนะครับแล้วก็จะเป็นการกระชากลง นะครับของตัวของ Ethereum ซึ่ง Ethereum เมื่อมีการกระชากลงเนี่ย อ่าเราก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่า หนึ่งพัน เนี่ยจะอยู่หรือเปล่า นะครับ อาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้ นะ Ethereum กระชากลงพอเวลาเขามีการปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับคือดันตัวขึ้นเนี่ย เขาก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ อาจะหมด ช่วงของราคาต่ำสุดของเขาแล้วนะครับถ้าสองวันที่เหลือเนี่ย Ethereum ลงหนักๆนะ ก็จะทำให้ สามารถเคลียร์สภาพคล่องนะครับ รวมถึง Bitcoin เนี่ย อ่า ก็ลงมาราคาหนึ่งนะครับ โดนหั่นราคามาเพื่อจะดันต่อได้นะครับ รวมถึงเม็ดเงินที่อยู่ใน Altcoin Ethereum ก็จะสามารถดันตัวของ Bitcoin ต่อได้นะครับ แล้ว Ethereum จะค่อยๆไป ผมมอง ภาพของ Ethereum เนี่ยออกมาเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ ก็ ก็น่าจะเป็นไม้ต่อให้กับ Bitcoin ที่จะเป็นขาขึ้นแสนดอลในรอบนี้นะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปแสนดอลแล้วก็จะโดนทุบใหญ่อีกหนึ่งรอบ นะครับ ซึ่งผมเล็งราคาคือ หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นเก้าพัน นะ หรืออาจจะลงไปถึง ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน ก็ได้ ผมเทียบตาม กราฟในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ลากขึ้นลากลงแบบช่วงกลางปีนะครับ เราก็มาบูรันตอนท้ายปีอย่างเงี้ยนะ ผมก็มองว่าอย่างนั้นนะครับว่าแพทเทิร์นของกราฟเนี่ยน่าจะไม่เหมือนกับปี สองพันยี่สิบสาม ลงไปนะครับ ขึ้นไปนะ น่าจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่ถูกยอมรับ มากแล้วนะครับ ในวงกว้างพอสมควรที่เป็นสินทรัพย์ที่ถูกกฎหมายกลต.ก็รองรับ ดังนั้นเราเห็นนะครับว่าในช่วงนี้ ตลาดมันก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละ นะครับ แล้วก็ทิศทางเนี่ยเราก็ต้องมาว่ากันนะครับ Luna Classic รายใหญ่ทำลายโทเค็นไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านโทเค็นนะครับ Binance ก็มีส่วนร่วมด้วย นะ แล้วก็ เขาบอกว่าการสนับสนุนด้วยการเผาค่าธรรมเนียมการซื้อขาย spot และ Margin ที่ เกี่ยวข้องกับ Luna Classic เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนโทเค็นที่ถูกเผานะ ในเดือนนี้ Binance เผาไปแล้วประมาณ ห้า ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านโทเค็นซึ่งลดลง จาก เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านโทเค็นในเดือนก่อนหน้านะครับมีการเผาลดลงนะในช่วงนี้แต่ก็อาจจะครบรอบนะครับ ถ้าราคาเนี่ยมันมีการปรับตัวลงเนาะเนื่องจาก Bitcoin เนี่ยน่าจะโดนทุบนะ สักนิดหน่อยนะครับ ราคาแนวรับสำคัญคือ ห้าพันเจ็ดร้อย ที่ศูนย์สี่ตัว นะ ก็ประมาณนี้น่าจะไม่โดนเยอะนะครับแล้วน่าจะเป็นการขึ้นของเขาครั้งต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ อ่ะต้องใช้หนี้รายใหญ่นะครับฉะนั้นผมยังไงผมก็ยัง ยืนยันว่า Bitcoin เนี่ยไม่น่าจะเป็น bearish ทันทีนะครับน่าจะต้องขึ้นไปก่อนเพื่อ อ่ามันจะได้มีเม็ดเงิน นะครับ เอามาใช้หนี้เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มีเม็ดเงินในตลาดนะถ้าเกิดมันไม่มีเม็ดเงินในตลาดเลยเนี่ย เอฟ ที เอ็กซ์ จะตกที่นั่งลำบาก นะครับมากๆเลย ก็ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เรามาสู่เรื่องของ XRP ด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ Swift อันนี้เป็นผู้ประกอบการชาวอเมริกันนะครับ ทำนายว่า XRP เนี่ยจะไปจุดสูงสุดได้แค่ไหน หาก XRP เข้ามาแทนที่ Swift นะ อ่า ผมจะ อันเนี้ย เป็น ผู้ประกอบการอเมริกันและนักวิจารณ์ทางการเงินชื่อคุณแพทริก เบธเดวิดนะครับ ได้ให้ความสนใจต่อศักยภาพของ XRP ที่เคยถูกเถียงกันมานานในการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินโลก นะครับ ฉะนั้นศักยภาพของ XRP นะที่จะเข้ามาเสริมเนี่ยหรือแทนที่ Swift เนี่ย ในการพูดถึงรายการที่ชื่อว่า Valuetainment นะครับ Valuetainment นะ นะครับ ทางทีวีนะผู้ติดตามจำนวนมากนะครับในเดือนมีนาคมเบธเดวิดได้เน้นย้ำถึง XRP นะครับจะประกบรวมเข้ากับเทคโนโลยีของ Swift แน่นอน นะเขาก็วิจารณ์ไป ตามตาม อรรถรสของเขานะครับแล้วศักยภาพของเขา นะครับแล้วเขาบอกว่า Swift เนี่ยอย่างมากซึ่งประมวลได้ประมาณห้าล้านล้านดอลลาร์นะครับต่อวันหรือประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีนะ เขาก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าราคาเนี่ยอาจจะถึงพันดอลลาร์ได้นะครับมีมูลค่า เนาะก็เน้นถึงประมาณนี้นะเขาก็ดูปริมาณธุรกรรมของระบบ Swift นะ ก็ เรื่องของ XRP เราไม่รู้หรอกนะครับว่าราคาจริงเท่าไหร่ แล้ว ถ้าวานเนี่ยปลดปล่อยศักยภาพราคาของ XRP มาจริงๆเท่าไหร่ นะครับ Market Cap มันก็สูงแหละ แต่ อุปทานมันสูงไปหน่อยนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้เคสอะไรในการ จัดการกับอุปทานนะเพราะผมเชื่อว่าเขาคงไม่ให้อุปทานเป็นแสนล้านอย่างนี้หรอกนะครับเพราะว่า XRP เขาจะ มีการปลดปล่อยโดยปลดปล่อย Escrow เนี่ย Escrow ระบบ Escrow ก็คือการการ เพิ่มเหรียญเข้าในระบบจนถึงแสนล้านเหรียญเนี่ยนะครับทุกๆเดือนเลย นะ ต่อไปนะครับเราก็มาดูเรื่องของคุณโมนิก้าแลมโบนะด้วยกันนะครับนี้สัมภาษณ์ใน ซี เอ็น บี ซี นะประธานบริษัท RIPPLE นะครับเขาบอกว่ายังไม่มีการเสนอขายหุ้นต่อสาธารณะครั้งแรกเป็น ไอ พี โอ นะ นะครับอ๋อไม่ใช่โมนิก้าแลมโบอันนั้นมันมาเวลนะโมนิก้าลองนะครับ ก็ชี้แจงว่าบริษัทบล็อกเชนเนี่ยสำหรับองค์กรเนี่ยมีฐานช่วง ซานฟรานซิสโกก็ไม่มีความสนใจในการเสนอขายหุ้นสาธารณะครั้งแรกนะครับ ไอ พี โอ ในขณะนี้ นะครับเนื่องจากสภาพคล่องเพียงพอก็ยังไม่ถึงเวลาแหละนะลองเขาเสริมนะว่า RIPPLE อยู่ในตำแหน่งการเข้าซื้อกิจการนะครับดังนั้นเราจึงมุ่งเน้นไปที่การเติบโตของธุรกิจแท้จริง เขาก็กล่าวเสริมนะ ผมขอคั่นไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันเยอะไปนะ แล้วก็รายละเอียดเนี่ย อ่า ลองไปตามช่องที่เขาตาม XRP แบบล้วนๆดีกว่า แต่ส่วนตัวผมนะ ผม ผมไม่ได้เอาอะไรมากนะครับ ไม่ได้เอาอะไรมากกับเนื้อหานะ เพราะว่าเอาไอ้จุดเน้นๆเนี่ยที่เกี่ยวกับราคาก็พอแล้วนะครับ ช่องเราก็น่าจะชอบเก็งกำไรกันแบบนั้นนะครับ ในระยะสั้น แต่ก็ควรมีในระยะยาวนะ ผู้พัฒนาอาวุโสของ Nintendo และ Disney นะครับ เปิดตัวแอป Pi Network ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมี partner อะไรด้วยกันนะ เปิดตัวที่ชื่อว่า Food Eaty นะครับ Pi นะ เป็นแอปใหม่ที่เปิดตัวในระบบนิเวศของเครือข่ายของ Pi แล้วนะ อันนี้ก็ความแตกต่างผู้พัฒนาของ The Article สิบเก้า Group นะครับ ก็สร้างเกมนะ คอนเทนต์ระดับแนวหน้าอยู่เสมอนะครับ ไม่รู้ว่า Pi เนี่ยจะเข้าไปเสริมอะไร แต่น่าจะเป็นพวกเว็บสามนะครับ นะ แล้วเขาก็คิดว่า เอ ไอ เนี่ยใช้ เอ ไอ ประเมินว่า Pi Network เนี่ยอาจทำรายได้ถึง ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ชุมชนก็ตั้งเป้าไว้ที่ ห้า ดอลลาร์ก็น่าจะถึงนะ เพราะว่าอุปทานมันเยอะมากนะครับ ไม่ค่อยมีการคุมอุปทานเท่าไหร่ตอนนี้ก็ผมไม่รู้ว่า Pi เนี่ย ยิ่งกว่า XRP นะ อืม ยากนะครับ ก็อาจจะต้องทำแบบ XRP ก็คือ เอาเหรียญเนี่ยไปทำโปรเจกต์เพิ่มนะครับ ไปทำโปรเจกต์อีกโปรเจกต์เลยก็จะลดอุปทานได้ง่ายกว่านะครับ เราก็ไม่ต้องไปเสียดายเรื่องของการเผาหรอกเนาะ เผามันก็ถ้าตามหลังบ้านก็น่าจะเป็นแบบนั้น อันนี้มาจากดร.แอลคอยนะครับ โพสต์ไว้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะ ถ้าเกิดเสียงเมาส์เสียงดังนะ ขอประทานอภัยนะ ผมก็เดี๋ยวหาเมาส์แบบไร้เสียงมาแล้วกันนะครับ ต่อมานะเรามาถึงเรื่องของ Bitcoin บ้างนะครับ อันนี้คือซินเทีย ลูมิสนะครับ สาบานว่าจะจับผิดเฟดจนกว่าคริปโตจะได้อะไรมากแค่แค่เสื้อชูชีพนะนะครับ เขาก็เผยแพร่นะครับใน เอส บี อาร์ นะครับ กล่าวว่าเธอยังคงให้เฟดเนี่ยรับผิดชอบไปจนกว่าคริปโตจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่นะ ก็อันนี้เขาเป็นปฏิบัติการเรียกว่า choke point นะครับ ก็พยายามที่จะกดดันเฟดให้แนวทางของคริปโตเนี่ยได้ออกมาได้เร็วที่สุดนะครับ คงอาจจะต้องใช้เวลากันพอสมควรนะ เพราะว่ากฎหมายก็ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆผลักดันออกมานะ ก่อนข่าวสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นรายงานของธนาคารแห่งอเมริกาหรือ บี โอ เอฟ เอ นะครับ กองทุนสกุลเงินดิจิตอลบันทึกยอดเงินทุนไหลเข้าสุทธิรายสัปดาห์สูงสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ประมาณ สามพัน สามพัน ล้านดอลลาร์นะ ก็ประมาณนี้ แล้วเขาก็โพสต์วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนกองทุน อี ที เอฟ เหล่านี้ได้บันทึกเงินไหลเข้าสุทธิประมาณ สามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ในวันศุกร์นะครับ ก็ถือเป็นการการขยายสถิติน่าประทับใจนะครับ ในช่วงนี้มีเงินไหลออกนะ ผมไม่ค่อยตามข่าวเท่าไหร่ นะ แต่ผมคิดว่า อ่า ปลายเดือนแหละ นะครับ น่าจะมีการแบบ อ่า จัดการสภาพคล่องของเขาบ้างนะ แล้วก็อันนี้เป็นรายงานจาก ยู Today นะครับ ก็ อ่า แนวต้านของ Bitcoin ก็ขึ้นมาถึง เก้าหมื่นห้าพัน เกือบ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ ก็ทะลุออกมาแล้ว นะ ต่อไปนะครับ เป็นข่าว สุดท้าย นะ ข่าวสุดท้ายเนี่ย อ่า จะเป็นเรื่องของ NASDAQ บอกกับ เซก ว่านะครับ การติดฉลากคริปโตที่แม่นยำจะเป็นทุกสิ่งที่กำกับดูแลในอนาคตนะครับ ก็พยายามที่จะให้กฎหมายอะไรพวกนี้ นะครับ โดยหน่วยงานเนี่ย เอส อี ซี อ่ะกำหนดออกมาได้อย่างชัดเจน เขาบอกว่ากำหนดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยในสี่กลุ่ม ซึ่งจะกำหนดอย่างชัดเจนนะ ว่าหน่วยงานเนี่ย ใดจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน ตามจดหมาย ยี่สิบสาม หน้าที่ส่งเฉพาะกิจด้านคริปโตนะครับ กับ อ่า เซก นะ ก็ ต้องมีการ classify นะครับ หุ้น จะเรียกอย่างหนึ่งว่าหุ้น ก็คือจะเรียกยังไงว่าหุ้น เป็นการลงทุนแบบหุ้น ระบบนิเวศของตลาดที่อยู่สามารถดูดซับสินทรัพย์ดิจิตอลได้อะไรอย่างนี้นะ ก็คือต้อง classify แหละ นะ ออกมาว่า ไอตัวของสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย พอเอาวางจำหน่ายหรือเอาวางขายเนี่ย ในฝั่งของอเมริกาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ จะต้องออกออกมาเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็มองภาพนั้นนะครับ ก็ คิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งกฎหมายก็ต้องออกมา หลายคนถามว่ากฎหมายเนี่ยจะออกมาตอนไหน ผมก็คิดว่าน่าจะคดีของโดคอนเสร็จ นะครับ Stable Coin จะมา อันนี้อันแรกเลย นะ ก็เพราะว่า ยู เอส ที ซี จะต้องทำการ repeg แล้วการจัดระเบียบ Stable Coin ก็ต้องมานะครับ ฉะนั้น คดีของ Terra จะต้องเคลียร์ เนาะ อันนี้เป็นตัวปลดล็อกแรกเลยของตลาดคริปโต เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไป มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็ Luna Classic กับ XRP นะ สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Luna Classic กับ XRP ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ